สวัสดีค่ะ พบกับครูหน่อยนะคะ โยคะออนไลน์ เรียนโยคะด้วยการสร้างสุขภาพที่ดี วันนี้เรามาทำให้ลมหายใจของเรา เราหัดที่จะหายใจเต็ม3ส่วน เพื่อให้ ร่างกายเรามีพลังและสดชื่น แล้วก็ปรับในเรื่องของลมหายใจเพื่อให้สุขภาพภายในของเราทำงานได้ดี จะฝึกโยคะหรือไม่ฝึกโยคะคุณทำตรงนี้ได้ เป็นอะไรที่ ช่วยเรื่องปอด ให้ลมหายใจของเราเป็นลมหายใจที่มีคุณภาพค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ แขนและไหล่สัมพันธ์กับ การหายใจ แขนและไหล่สัมพันธ์กับการหายใจของเรา เราหงายฝ่ามือแล้วเราก็หมุน หายใจธรรมชาตินะคะ เรารู้ตัวฝึกโยคะ เรากลับมารู้สึกตัวพร้อมกับรู้ลมหายใจเป็นช่วงๆ ขึ้นไปสูงไว้เหนือหัวแล้ววาดไปด้านข้าง ใครจมูกตันๆ หายใจไม่ค่อยออกหรือไม่ค่อยโอเคเนี่ย คุณทำแล้วคุณจะรู้เลยว่าหายใจคุณโล่งขึ้น และเปลี่ยนมือขวานะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หมุน แล้ววาด ทางเดินเส้นลมปราณของปอดอยู่ที่แขน อยู่ที่ไหล่ ครั้งที่3 หมุนค่ะ เข้าลึกๆ หมุนไป วาด ครบ3แล้วเปลี่ยนข้างนะคะ หมุนค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หมุนค่ะ แล้วคลาย ครั้งที่2นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกออกยาวเป็นธรรมชาติไม่ใช่เข้าอย่างเดียว ออกยาวๆด้วย แล้ว หมุน อีกครั้งหนึ่ง หมุนค่ะ หมุนไปด้านข้าง หายใจให้เป็นธรรมชาติวนสูงขึ้น เวลาหมุนวนเหนือหัว ทำแค่พอสบาย ช่วยคลายเรื่องของไหล่ติด สังเกตช่วยยกคลายได้ทั้งสะบักแขนไหล่ แต่สิ่งที่อยากให้ได้คือการหายใจระบบหายใจแล้วหมุนสองข้าง เข้าธรรมชาติ แล้วหมุนค่ะ แล้วหายใจเข้าใหม่ค่ะ เข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เหนือหัวค่ะ เข้าลึกๆออกยาวๆ ให้ปอดแข็งแรง และอีกครั้งหนึ่ง เข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วคลาย คุณก็ง่วงเพลียๆ คุณไว้แอคทีฟทำแล้วคุณจะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้น แล้วกลับมารู้ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ เต็มสุด กลั้น แล้วหายใจออกยาวๆ ควรทำตอนเช้าเนาะ หายใจเข้าลึกๆ เต็มสุดกลั้น แล้วหายใจออกยาวๆ กลั้นแบบพอดีพอดี หายใจออกยาวๆได้โดยธรรมชาติที่ไม่ใช่แบบสุดชีวิตสุดสุดๆ ไม่ต้องทำสุดขนาดนั้น ขออีก 2-3 ครั้งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ กลั้น หายใจออกยาวๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าลึกๆ กลั้นพอดีพอดี แล้วหายใจออกยาวๆ ทำสัก 4-5 ลมหายใจ ตื่นเช้าขึ้นมาวนลมหายใจนิดนึง ไม่น่าจะทำในห้องน้ำอ่ะ น่าจะทำในที่อากาศสบายๆ แล้วก็หายใจลึกๆยาวๆ เพราะถ้าคุณทำในห้องน้ำคุณจะสูดอากาศในห้องน้ำเข้าไปแบบเป็นปราณเข้าไปในร่างกาย เพราะฉะนั้นเวลาหายใจแบบกลั้น ควรทำในที่อากาศสบายๆ อากาศโล่งๆ อากาศดีๆ แล้ว ถึงทำ ส่วนวนมือเนี่ยคุณทำตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีคุณจะยืนทำก็ได้ คุณจะนั่งทำก็ได้ โดยทั้งสองท่าเนี้ยนั่งทำก็ได้ ยืนทำก็ได้ อยู่ตรงไหนคุณก็ทำได้ แล้วทำแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณสดชื่น มีแรงและตื่นขึ้น ในช่วงเวลานี้เราต้องเสริมสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ช่วงโควิด ระบาด เราก็ต้องกลับมาทำให้ตัวเองแข็งแรงเนาะ อีกหน่อยก็คงเป็นกัน 100% ทุกๆคน แต่ว่าทุกคนมีภูมิต้านทานหรือ ต้องมีวิธีจัดการที่จะให้ทุกคนรอดปลอดภัย ฝึกโยคะก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้รอดปลอดภัยเพราะสุขภาพของเราดี ส่วนอื่นๆก็เป็นปัจจัยสำคัญด้วย แต่โยคะก็เป็นตัวเสริม ที่เราสุขภาพดีจากภายในตัวเรา safe ด้วยการเรียนโยคะออนไลน์ด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้เรื่องการเรียนโยคะนะคะ